มาว่ากันด้วยเคล็ดลับการดูแลต้นไม้ในฤดูฝนกันดีกว่า ตัวช่วยผมเลย เชื้อราไตรโคเดอร์มา ผสมกับขี้วัว ในอัตราส่วนที่มึงเห็นน่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เชื้อราไตรโคเดอร์มา มีหน้าที่จัดการ ปัญหารากเน่าโคนเน่า นะครับมันนั่งโวยวายเรียกลูกมัน จะกลัวนะ นู่นนู่นนู่นไอตัวเล็กอยู่นู่น อันดับแรกเลย คือว่าเรื่องขี้วัวก่อน ขี้วัวส่วนใหญ่ที่เขาบรรจุขายกันเนี่ย ส่วนใหญ่นะ ยังไม่ได้ทำการ เขาเรียกว่าย่อยสลาย ย่อยสลายโดยการที่ว่า ขี้วัวใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความร้อน ถ้าคุณเอาไปใส่ต้นไม้เลย ต้นไม้ตาย ตายเพราะว่าอะไร เพราะว่ายังไม่ผ่านกระบวนการย่อย เพราะฉะนั้นทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อน อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ให้การย่อยสลายของขี้วัวนั้น จัดการตัวเองเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยนำไปใส่ต้นไม้ เข้าใจบอเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วทำไง เอาไปใส่ต้นไม้ดิ ลงดินเรียบร้อยแล้ว ก็รดน้ำแต่ประเด็นคือ ฟ้ากำลังจะหลั่งน้ำตาไม่ต้องรดให้เสียแรง ทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ใส่ตอนที่ไม่มีแดด นะ แล้วเมื่อไหร่ที่จะใส่อ่ะ ต้นไม้มันจะบอกเราเอง มันจะบอกเรายังไงอะเหรอ ใบกระท่อม ใบมันเริ่มเหลือง แสดงว่ามันขาดไนโตรเจน ขี้วัว ไนโตรเจนสูงสุด แต่ถ้าขี้กลัวทำไม่ได้นะ กลัวมือเปื้อนกลัวไอ้เหี้ยอะไร กลัวนู่นนี่นั่นเนี้ยไม่ต้องทำอยู่บ้านนอนเฉยๆชักว่าวซะ ตัดวิดีโอเสร็จรู้สึกตัวเองดุร้ายมากเลยอ่ะ ขอโทษครับ แต่นี่แหละสไตล์แบงค์ชาวไร่ แต่พี่แบงค์ตัวจริงอ่ะ ไม่ได้ดุเหมือนในคลิปนะ ออกจะน่ารักปุยมุยปุยมุย